สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนจนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ดูแบบศาสตร์ตะวันตกเนาะ และแน่นอนเทพประจำ ชาวราศีธนูก็คือเทพซุสนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยต้องขออภัยกับเสียงที่จะดังเข้ามา ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนก เสียงรถ เสียงนู่น เสียงนี่ เสียงนั่นนะคะ เพราะว่าวันนี้คือเปิดหน้าต่างไว้โล่ง แบบให้แสง ให้ลม ให้อะไรมันเข้ามาเลยนะคะ เรียกว่า รับพลังงานจากจักรวาลรอบทิศรอบทางนะคะ โอเค ชาวราศีธนูเราก็ไปดูกัน นะฮะ ขึ้นชื่อว่าเทพซุสแล้วก็คือเป็นเทพผู้นำสูงสุดนะคะ ชาวราศีธนูนี่ อุปนิสัย ของชาวราศีธนูก็จะมีความเป็นผู้นำแบบผู้นำเลยนะคะ ดาวประจำราศีก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีเนาะ จะเป็นคนนิ่งๆนะซะส่วนใหญ่ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ชอบสุงสิงกับใครเลยนะคะ ไม่ชอบสุงสิงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสุงสิงไม่ได้นะคะ แต่อย่าไปเล้าหรือกับชาวธนูมากนะคะ ไม่พูดก็ใช่ว่าจะด่าไม่เป็นนะคะ เราก็มาดูว่าพลังงานของชาวราศีก่อนโค้งสุดท้ายปี 2568 เป็นอย่างไรบ้าง โพไซดอนแน่เห็นไหมล่ะ นอกจากเทพซุสเนี่ย ก็มีเทพเนี่ย นะคะ ที่รองลงมาเนาะ แย่งชิงแข่งขัน ชิงโว้ ไทชี เป็นพลังงาน ของคนที่ ฉลาดหลักแหลม ปรึกษาได้ คือเป็นเทพที่มีความสามารถมากนะคะโพไซดอนเนี่ย แต่ใจร้อนนั่นเอง ใจร้อน ไทซี ดูทรงแล้วนะคะ พลังงานของชาวราศีธนูเนี่ย ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย อาจจะมีในแง่ของ ในเรื่องของความรักเนี่ย ก็จะ ว่าหวานก็หวานนะคะ แต่เป็นหวานรสขมหน่อยไหมนะคะ ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน มันก็จะยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะคะ ส่วนเรื่องหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีเรื่องของเอกสารเรื่องของกฎหมายอะไรสักอย่างนะคะ ที่เราจะต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเบอร์นั้นนะคะ เป็นเรื่องที่คุณแก้ไขผ่านไปได้ แต่ว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ ควบคุมอารมณ์ได้ดีในระดับ หนึ่งละ แต่ว่าพอโดนใครมาแย่ๆหรือว่ากวนเราเยอะๆเนี่ย จากที่เราควบคุมได้ดีเราจะระเบิดเลย ซึ่งชาวราศีธนูเป็นแบบนั้นเลยนะคะ คือคุณไม่สุงสิงกับใครอยู่ละ แต่แน่นอนมันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณไม่ยุ่งกับใครแล้วจะไม่มีใครมายุ่งกับคุณเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยการตัดสินใจนะคะ อาจจะ ต้องไม่ประมาทนะคะ ในหลายๆเรื่อง คิดดีๆเนาะ คิดดีๆ คิดให้ครบ คิดให้รอบคอบนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ค่ะ อันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทั้งในเรื่องอารมณ์ส่วนตัวและอารมณ์ความรู้สึกกับผู้คนเกี่ยวกับการงาน คือมันเป็นอะไรที่ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากๆนะคะ แต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนอย่างที่บอกเลย เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ในระดับที่สูงอยู่แล้วนะคะ ชอบความสงบ รักความสงบ คือถ้าใครไม่กวนคุณสุดๆจริงๆ คุณก็คงไม่ทำอะไรหรอก เนาะ แต่ถ้าเกิดมันถึงจุดขีดสุดก็ถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ เราลดเลเวลการตอบโต้ลงมาสักนิดนึงนะคะ ลงมาจากที่มันแบบจะไปแรงสุด เอาแบบครึ่งๆลงมาก่อน แค่ไม่ให้รู้สึกแบบ ต้องอดทนอดกลั้นจนเกินไปนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นพลังที่เราต้อง ผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าผ่านไปไม่ได้ ชาวราศีธนู ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงเนี่ย คุณ จะเป็น คุณคิดถึงเทพซุสนะคะ ที่เป็นเทพสูงสุดนะ เทพซุสเนี่ยเขาเป็นเทพที่เจ้าชู้อยู่นะ ชาวราศีธนู แต่คุณก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ขนาดนั้นหรอก แต่ก็สามารถที่แบบ หว่านเสน่ห์ได้นะคะ เห็นเงียบๆก็บทนึกอยากจะหว่านเสน่ห์ใครก็หว่านเสน่ห์ได้เลยนะคะ ด้วยบุคลิกที่น่าดึงดูดของคุณน่ะ คุณเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะ พูดน้อยต่อยหนัก และพูดแต่ละคำนี่ คือถ้าได้ด่าใครเนี่ยมันจะเข้าไปในกระดูกเลยทีเดียว คืออย่าให้ได้ด่านะ ชาวราศีธนู คือไม่ใช่คนชอบโกรธใครพร่ำเพรื่อนะคะ ถ้าได้โกรธขึ้นมาก็นั่นแหละ พลังงานด้านมืดจะออกมาทั้งหมดนะ ใส่เต็มจัดเต็มมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่ราศีธนูเข้ามาดูราศีธนูก็ระมัดระวังไว้นะ อย่าไปแหย่เขามาก เขาไม่ใช่คนที่จะแบบ อยู่นิ่งๆแล้วจะแหย่ด้วยได้นะ เห็นเขาใจดีก็ใช่ว่าเขาจะไม่มีพิษมีภัย อ่ะ เรามาดู ในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 68 จะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีธนู ไม่ว่าคุณกำลังจะหันหลังให้กับอะไรสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ แม่หมอจะบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจ ตัดอะไรไปก็ตาม หันหลังให้ใครก็ตาม หรือแม้กระทั่งทิ้งความรู้สึก อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันแย่ๆในชีวิต ตัดสินใจหันหลังได้เลยนะคะ ทิ้งไปเลย เพราะว่า คุณคงเต็มที่สุดๆแล้ว ด้วยพลังงานของคุณเนี่ย คุณไม่ใช่อยู่ดีๆจะตัดใครง่ายๆออกจากชีวิตนะคะ ถ้าคุณได้หันหลังให้กับอะไร หรือหันหลังให้กับใคร นั่นแสดงว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่ปรับตัวมาสุดๆแล้ว ยอมมาสุดๆแล้ว ทนมาสุดๆแล้วนะคะ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจหันหลังให้ เมื่อนั้นล่ะค่ะ ชีวิตจะเดินหน้าไปอีก step หนึ่ง สามไม้เห็นไหมคะ strength นี่คือความเข้มแข็ง คือการที่คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่คุณอดทนอดกลั้น ผ่านช่วงเวลาที่มันแบบ บางทีคุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ โอนอ่อนผ่อนตาม ยอมก็แล้ว อะไรก็แล้ว หรือแม้กระทั่งแบบ คือเจอมาทุกอย่าง ทำมาทุกทางแล้วนะคะ แต่เมื่อมันไม่ไหวจริงๆ หันหลังให้ เนี่ยค่ะ strength แล้วคุณจะเจอพลังงานที่มันเข้มแข็งขึ้น คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ สามไม้มาการันตีว่าชีวิตคุณจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้า 6ไม้คือคุณจะประสบความสำเร็จในทางที่คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่คุณตัดสินใจตัดทิ้ง ออกจากชีวิต คุณตัดสินใจถูกแล้วนะคะ The High Priestess 6 ถ้วย 9 ไม้ 1 เหรียญ เห็นไหมคะ คือทุกอย่าง ออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเลือก แล้วความ6ถ้วยเนี่ย 6ถ้วย 6ถ้วย มันเป็นอะไรได้ หลายอย่างมากนะ ชาวราศีธนู ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึก หรือแม้กระทั่ง ใครสักคนที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากคนที่ อายุต่างจากคุณมากๆ เขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ แล้วคนคนนั้นนะอาจจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า เหตุวาสนานำพามาพบเจอกันนะคะ เป็นคนที่เราคาดไม่ถึง ที่เขาจะ มามอบโอกาสมอบสิ่งดีๆ ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเต็มที คุณท้อเต็มที คือในวันที่รู้สึกว่า ไม่รู้จะยังไงต่อ ในวันที่อ่อนล้า ในวันที่เหมือนอยู่ดีๆ วันที่คุณหมดแรงอ่อนแรงอ่ะ มันก็จะมีสิ่งดีๆ เนี่ย มาหยิบยื่นให้จากใครบางคนนะคะ เป็นคนที่เรานึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะ โอกาสจะเข้าหาคุณ อาจจะต้องเชื่อเซนส์ตัวเองหน่อยนะคะ กับคนที่เข้ามา กับโอกาสที่เข้ามา เป็นคนที่อายุต่างกันเยอะๆนะคะ จะน้อยกว่ามากกว่า เขาคนนั้นจะเป็นคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณเนาะ แค่เราอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ แต่ก็ต้องเชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะคะ ว่าใครไว้ใจได้ ใครไว้ใจไม่ได้เนาะ คุณจะเจออะไรอีก ชาวราศีธนู บางท่านจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ อาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศ แต่ได้เดินทางแน่นอน Tower Chariot แต่ตรงกลางคือ Page of Swords แล้วก็2ดาบ คือ มันจะเขาเรียกว่า คือ Tower เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงรุนแรงนะคะ มันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ฉับพลันทันด่วนอะไรก็ได้นะคะ แล้วมันมาปิดท้าย เปิดด้วย Chariot ปิดท้ายด้วย Tower หลังจากที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่แน่ใจในตัวเอง ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจคิดอะไรยังไงนะคะ เหมือนคนที่หาทางออกไม่ได้ คืออยู่ๆมันจะตัดสินใจได้แบบทันทีทันด่วน หลังจากที่แบบ ไม่รู้อะจะเลือกซ้ายเลือกขวา ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงนะคะ คือจิตเนี่ย เหมือนคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในบางอย่างบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจเปลี่ยนงานกระทันหัน โยกย้ายกระทันหันก็ได้ เนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วง ก่อนจะสิ้นปีเนาะ บางท่านนะคะ เน้นนะคะว่าบางท่านอาจจะตัดสินใจลาออกฉับพลันทันด่วนเลยก็ได้ หลังจากที่แบบคิดมานานไม่รู้ว่าจะออกดีไหม ก็ออกเลยนะคะ มันตัดสินใจชั่ววินาทีนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ บางท่านเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่ คิดไม่ออกนะว่าควรจะไปดีหรือไม่ดี แต่วินาทีใดวินาทีหนึ่ง ก็ตัดสินใจไปเลยดีกว่า ก็มีนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ฉับพลันทันด่วน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ เกิดขึ้นนะคะ ใหญ่ๆ ซึ่งเรื่องใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องโยกย้ายแหละ การเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนงานอะไรก็ว่าไปนะคะ เนาะ เรามาดูในเรื่องความรักกันดีกว่า ไหนพอพูดถึงเรื่องความรักก็มาเลย The Lover มีแนวโน้มนะคะว่าคุณจะ ตกหลุมรักใครบางคนนะคะ เนี่ย เป็นความรักที่ Eight of Swords นี่คือชัดเจนนะคะ ชัดเจน Queen of Swords ก็เป็นการตัดสินใจที่ เด็ดขาดไม่โลเลไม่ลังเล แปดเหรียญ ก็อาจจะเป็นคนที่เห็นกันอยู่นะคะ ในที่ทำงานอะไรเงี้ยคนที่เคยร่วมงานกันนั่นแหละ อยู่ดีๆก็เกิด spark กันขึ้นมาได้นะคะชาวราศีธนู เรื่องการเรื่องงาน อาจจะดึง การเดินทางก็ได้ด้วย เนี่ย อ่ะ The Hierophant คุณจะเจอพวก ที่เขามีความรู้เยอะๆไหมคะพวกนักปราชญ์พวกอารมณ์เป็นพวกชอบสอนคนอารมณ์ครูอารมณ์โค้ชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดินทางการสัมมนา หรืออะไรต่างๆที่ดึงให้คุณต้องไปเจอเขานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วย เป็นไปได้นะคะว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอ่ะมันอาจจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆเรื่องงานเรื่องเงินที่ดึงคุณไปเจอกันไปเจอเขามันต้องเดินทางไปเจอกันนั่นเองนะคะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ คือมาในแนวพวกมีความรู้องค์ความรู้เยอะๆนะคะ เลเวอร์มาแบบนี้มันเหมือนแบบเป็นการตกหลุมรัก เป็นการแบบหลงไหลในเขาคนนั้นนะคะไม่เขาก็คุณแหละที่จะต้องหลงไหลอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะ เขาคนนี้เป็นคนมีของอยู่พอสมควรนะคะชาวราศีธนู Judgment คือมันอาจจะถึงโอกาสมันเป็นโอกาสมันเป็นเวลานะคะ ที่จะต้องเจอละ Knight of Swords เจอแบบมาด่วนๆเร็วๆนะคะ King of Wands คนคนนี้ดูบุคลิกแล้วเป็นคนน่าจะทำงานเก่งมากๆนะคะ เป็นคนเอาการเอางาน หนักเอาเบาสู้นะคะแต่ค่อนข้างภาระเยอะแหละดูทรงละ แต่ก็มีตังนะ มีตังแล้วก็มั่นคงในระดับ หนึ่งนะคะ The Sun คือ The Sun มาอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นเด็กๆหรือเปล่าที่อายุน้อยกว่านะคะ คือ6เหรียญนี่มันไม่ใช่หมายความว่าจะต้องแบบให้นู่นให้นี่ให้เงินนะคะ อาจจะเป็นการให้ความรู้ มีแนวโน้มนะว่าคนที่คุณจะเจอเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ที่แบบ เหมือน เบิกเนตรอะให้โอกาสให้ความรู้กับผู้คนเลยอย่างเงี้ยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เป็นนักจิตวิทยาหรือเปล่านะคะ คือเป็นใครสักคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะอาชีพเขาเนี่ย The Emperor เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยอาจจะแบบหย่าร้างมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานนี้ ที่คุณจะได้เจอนะ ในช่วง ก่อน ปี68อ่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกชาวราศีธนูบ้าง เรื่องการเงินยังไงเอ่ย การเงินการงานสักหน่อยเนาะ <laughs> นิ่งๆนะ สี่ดาบ การงานอาจจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ใดๆนะคะ บางท่านนี่มีโอกาสนะคะโอกาสที่ได้เริ่มงานใหม่อยู่เหมือนกันเนี่ย หลังจากที่ล้มเหลวจากงานเดิมนะคะ การงานการเงินอะเห็นไหม แล้วการเงินจะมั่นคง มากขึ้นนะคะ ดูทรงแล้ว คือนิ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่จากความล้มเหลว แล้วก็เป็นความมั่นคงนะคะ ชาวราศีธนู แม่หมอว่าจากที่พลังงานไพ่มาเนี่ย จากการตัดสินใจของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่อะไรใดๆก็ตามนะคะ ชั่ววินาทีเดียวที่คุณตัดสินใจตัดขาดหรือเริ่มต้นใหม่ คุณตัดสินใจถูกละ คือล้มแล้วลุกทันทีนะคะ เนี่ย เดทนะคะ คือเรื่องอะไรที่มันแย่ๆไม่ดีมันจะจบลง สองถ้วย แล้วเรื่องดีๆ อะไรดีๆ มันจะเริ่มต้นนะคะ คือสองถ้วยมันเป็นพลังงานของความรัก มันเป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่เราจะได้เจอ เนี่ย จบดีด้วย ชาวราศีธนูค่ะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีอะไรแย่นะคะ ขอให้ถ้าเกิดล้มปุ๊บลุกทันทีนะคะ ติดสปริงให้กับตัวเอง เพราะว่าความเป็นผู้นำในตัวคุณ ความ จะเรียกว่าเย่อหยิ่งผยองในตัวเอง รักศักดิ์ศรีตัวเองเนี่ย ชาวราศีธนูคือไม่แพ้ใครนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะล้มไม่นานแน่นอนเนาะ ขอบคุณนะคะที่ ฟังมาจนจบ หวังว่าชาวราศีธนูจะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ